สวัสดีทุกคนนะครับผมนี้ผมกามานะแก้วนะครับ จะพาทุกคนมารู้จักเกมนี้เลยครับผม Match My meal นะครับผมโดยเกม Match My meal นะครับเป็นเกมที่ถูกต่อยอดมาจากโปรเจกต์ Lunch and Learn ของ CEA นั่นเองนะครับที่จะให้น้องๆหนูๆนะครับได้เล่นเรียนรู้หลักข้อมูลโภชนาการโดยการจัดเซตอาหารถาดหลุมนะครับให้สร้างสรรค์นั่นเองนะครับผมโดยเกม Match My meal นะครับจะเหมาะกับผู้เล่นตั้งแต่อายุ 4 ขวบขึ้นไปนะครับเล่นได้ 2-5 คนและใช้เวลาในการเล่นประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง ถ้าทุกคนอยากจะรู้กันแล้วว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูวิธีการ set up และวิธีการเล่นกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับก็คือกระดานกลางนะครับจะมีลักษณะเป็นห้าเหลี่ยม กระดานกลางห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมนะหยิบกระดานกลางตรงนี้ขึ้นมานะครับเอามาวางเอาไว้ตรงกลางก่อนเลยให้อยู่ตรงกลางโต๊ะนะครับผมต่อไปนะครับเราแจกกระดานผู้เล่นนะครับให้กับผู้เล่นแต่ละคนนะครับคนละ1ถาดนะเป็นอาหารถาดหลุมแบบนี้แหละครับหน้าตาคุ้นเคยเหมือนตอนสมัยเรียนมัธยมกันเลยไหมล่ะนะฮะแต่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะต้องเลือกอุปกรณ์ครัวไปคนละ1อย่างนะครับผมอย่างสีฟ้าเนี่ยเป็นอีโต้นะฮะสีเหลือง yellow เฮ้ย มาม่วง mango โอเคได้อยู่นะฮะเลือก1อันเอาวางไว้ที่ตัวเองอีก1อันนะครับเอาวางไว้ที่ด้านหนึ่งของโรงอาหารครับผม เสร็จแล้วนะครับแจกการ์ดนะครับข้อมูลคะแนนสัดส่วนโภชนาการแบบนี้นะครับผมให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับผมเอาวางไว้ใกล้ๆตัวเองนะฮะแบบนี้นะครับผมนำเมนูอาหารนะครับเอาวางไว้ตามโรงอาหารแต่ละด้านเนี่ยด้านละ3อันนะครับแบบนี้เลยนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บโดยแต่ละด้านของโรงอาหารก็เปรียบเสมือนกับเมนูที่สามารถไปหยิบตักเสิร์ฟได้นั่นเองนะครับจากโรงอาหารแต่ละด้านนะฮะจากนั้นนะครับแจกอีกหนึ่งเมนูนะครับให้กับผู้เล่นแต่ละคนซึ่งอันเนี้ยเป็นเมนูจากทางบ้านนะฮะเสมือนคุณแม่เนี่ยทำมาให้ใส่ปิ่นโตมานะครับผมเก็บเอาไว้อย่าให้ใครเห็นนะครับเป็นข้อมูลของเราคนเดียวครับผม นะครับนำการ์ดนักเรียนที่อยู่ในกล่องนำมาสลับครับผมแล้วเอาวางเอาไว้ด้านข้างก่อนนะครับผมนำดาวเทานะฮะเอามากองเอาไว้ใกล้ๆและดาวทองอีกหนึ่งกองนะครับเอาไว้ในจุดที่อยู่ข้างกระดานในจุดที่ทุกคนสามารถหยิบได้นั่นเองนะจากนั้นนะครับเราก็หาผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับเอาลูกเต๋าเนี่ยให้เขาถือเอาไว้เป็นสัญญาณว่าเขาจะเล่นเป็นผู้เล่นคนแรกแค่นี้ทุกคนก็พร้อมเล่นเกม Match My meal แล้วล่ะครับวิธีการเล่นเกม Match My meal นะครับจะเริ่มจากผู้เล่นที่มีลูกเต๋าอยู่นะครับทำการทอยเต๋าครับ นะฮะเลขเต๋าออกอะไรนะครับนี่คือจำนวนก้าวที่คุณจะสามารถเดินได้ตามเข็มนาฬิกานะครับก็หยิบโทเค็นนะครับเครื่องครัวของคุณนะเดินไปตามจำนวนหน้าเต๋านั่นเองคุณก็สามารถเลือกหยิบ1ใน3เมนูนะครับที่อยู่ในโรงอาหารด้านที่คุณหยุดอยู่ได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นคุณก็เลือกหยิบมา1อย่างครับหยิบมาฟ้าบนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ที่ ถาดหลุมของคุณนะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมหลังจากหยิบไปแล้วเราก็จะเปิดแผ่นนี้ใหม่นี่1อันนะให้มีครบ3อันเท่าเดิมนะครับสำหรับคนที่ดวงดีแล้วทอยเต๋าออกมาได้เลข6นะออกมาเลข6แบบนี้นะครับคุณจะได้สิทธิ์ในการที่จะไปโรงอาหารด้านไหนก็ได้นะครับสามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะหยิบเมนูไหนแล้วก็ไปหยิบออกมาเอาโทเค็นของคุณไปวางที่ด้านนั้นแล้วหยิบเมนูออกมาได้เลยนั่นเองนะครับจากนั้นพอเสร็จแล้วจะเลื่อนลูกเต๋าเนี่ยให้กับผู้เล่นทางซ้ายนะครับผมได้ทำการเล่นแบบเมื่อตะกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผลัดกันเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนะฮะมีเมนูกันทั้งหมด5เมนูรวมกับของที่คุณแม่ให้มาด้วยนะครับแบบนี้นะฮะของที่คุณแม่ให้มาเนี่ยคุณจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเราจะมีวางทั้งหมด4เมนูนะครับเมนูที่ไม่ได้ใช้เราก็จะเอา discard ไปนะครับเข้าสู่กองทิ้งไปนั่นเองนะครับผมแล้วเราจะมีเมนูเนี่ยโชว์อยู่ให้ทุกคนเห็นเนี่ย4อย่างนั่นเองในถาดหลุมของเรานะครับผมจากนั้นนะครับเราจะมาดูข้อมูลโภชนาการกันครับว่าจานที่คุณจัดมาเนี่ยมีจำนวนสารอาหารหรือข้อมูลโภชนาการครบถ้วนอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าโดยคะแนนสัดส่วนโภชนาการนะครับขึ้นอยู่กับการ์ดที่เราให้ไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับผมให้เริ่มนะครับจากการดูจำนวนของเหล่าไฟเบอร์และวิตามินนะฮะก็คือมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว F กับตัว V นั่นเองให้มี2สัญลักษณ์นี้นะครับในถาดของคุณรวมกันได้3อันขึ้นไปนะฮะอย่างเมนูของผมนี่มีนี่ F 2ตัวมี V 1ตัวเนี่ยถือว่าครบพอดีอย่างนี้ได้ทันที1ดาวเทาครับผมนะปึ้งต่อไปครับไปดูในหมวดของอาหารให้พลังงานนะครับก็ได้แก่คาร์โบไฮเดรตน้ำมันและก็น้ำตาลนั่นเองนะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ตัว C ตัว S แล้วก็ตัว O นะฮะถ้ามี3อันขึ้นไปนะฮะก็ถือว่าจะทำสำเร็จนั่นเองผมมี น้ำมัน2น้ำตาล1คาร์โบไฮเดรตล่อไป2เลยแบบนี้นะครับถือว่ามีครบถ้วนนะฮะรับอีกทันที1ดาวเทาครับผมก็ดาวเทาให้ไปเลยอย่างนี้ สุดท้ายแล้วคือหมวดโปรตีนนะครับถ้าเกิดคนมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว P นะฮะครบ2อันขึ้นไปนะฮะก็ถือว่าคุณมีอาหารในหมวดของโปรตีนเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับอย่างในเมนูของผมนี่เลยไก่คลุกซอสผมล่อไปแล้ว2นะครับผัดกะเพรามะเขือยาวอีก1เพราะฉะนั้นผมจะได้ครบทันทีนะครับก็ได้อีก1ดาวนั่นเองนะฮะหลังจากที่คิดคะแนนโภชนาการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ฮะเราจะมีเด็กนักเรียนนะครับผมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจะมาเลือกดูว่าจานอาหารของคุณเนี่ยเหมาะสมกับเขาหรือเปล่านะครับผมให้นำการ์ดนักเรียนนะครับผมที่เราสับเอาวางไว้ข้างกระดานเนี่ยหยิบออกมา3ใบครับผม1 2และ3แล้วเราจะเปิดดูนะครับว่าเหมาะสมกับอาหารของเราหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเช่นเด็กคนนี้ฮะ เป็นน้องป่วยนะอย่างนี้นะฮะน้องป่วยบอกว่าต้องการอาหารที่มีวิตามินเยอะๆจังเลยแต่พี่จ๋านะฮะถ้าเกิดคุณมีอาหารที่มีวิตามินตั้งแต่2อันน้องก็จะรับอาหารจานคุณได้ดีนั่นเองนะครับซึ่งของผมเนี่ยมีวิตามินอยู่เพียงแค่1อันโหน่าเสียดายถ้าแบบนี้ก็คือน้องก็จะไม่กินอาหารของผมนะฮะก็คือผมก็จะอดดาวเทาไปแต่ถ้าเกิดใครทำได้นะครับก็จะได้2ดาวเทาไปนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูคนถัดไปดีกว่าน้องคนนี้ล่ะเป็นเด็กข้าวนะฮะ นี่เด็กข้าวคือขอเลือกให้มีเมนูข้าวอยู่ในจานอาหารของคุณนะครับผมปรากฏว่านี่ไงผมมีข้าวสวยนะฮะนี่ข้าวสวยมีสัญลักษณ์ข้าวอยู่ตรงนี้นะฮะน้องก็จะเลือกกินจานผมนั่นเองผมก็ได้รับ1ดาวเทา เป็นรางวัลเพิ่มนั่นเองนะครับผมมาดูเด็กคนสุดท้ายดีกว่าเด็กคนสุดท้ายนะครับเป็น น้องเด็กเส้นนะฮะแสดงว่าถ้าเกิดในจานคุณมีเมนูเส้นอยู่สักหนึ่งเมนูนะครับผมน้องคนนี้ก็จะรับอาหารของคุณเนี่ยมาทานอย่างอร่อยนั่นเองนะครับซึ่งแม่น่าเสียดายจริงผมไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้แต้มจากน้องเด็กเส้นนั่นเองนะครับผมเมื่อเปิดครบทั้ง3แผ่นแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าผู้เล่นคนไหนครับที่มีดาวเทามากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่4ดาวเทานั่นเองถือว่าสูงเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดผมทำได้มากที่สุดในกลุ่มพวกเรานะฮะคุณก็จะได้1ดาวทองแบบนี้นี่เองแหละครับผมซึ่งดาวทองเนี่ยก็จะหมายความว่าจานของคุณนะตอบโจทย์ตามหลักโภชนาการมากที่สุดในรอบนี้นั่นเองแต่ถ้าเกิดกรณีที่มีจำนวนดาวเทาสูงเท่ากัน ยินดีด้วยครับทั้งคู่นะครับได้รับดาวทองทั้งคู่เลยนะครับผมเกมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งใครสักคนได้2ดาวทองก็เป็นผู้ชนะของเกม Match My meal นั่นเองแหละครับแต่ถ้าเกิดได้2ดาวทองพร้อมกันในรอบนี้นะครับยินดีด้วยนะครับให้เป็นผู้ชนะร่วมกันได้เลย แต่เกมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมหลังจากที่ทุกคนได้เมนูอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการโหวตกันครับว่าเมนูของใครนะครับเป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวันนี้นั่นเองครับโดยการนำสัญลักษณ์อุปกรณ์ครัวของเรานะครับไปทำการโหวตนะฮะเงื่อนไขคือเราจะไม่โหวตให้จานตัวเองครับเราโหวตให้จานเพื่อนสักจานหนึ่งนั่นเองนะครับจานไหนที่ถูกได้รับการโหวตมากที่สุดนะครับเราจะยกให้จานนี้เป็นจานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะเป็นเมนูที่ทุกคนใฝ่ฝันนะฮะแยกเอาไว้ก่อนเลยอย่างนี้นะฮะแล้วผู้เล่นคนนั้นก็จะได้ถาดจานใหม่ไปนะครับผมนะฮะเราก็จะทำการเตรียมกระดานเพื่อเล่นรอบถัดไปนั่นเองนะครับผมให้ทุกคนนะครับเคลียร์นะครับตัวเมนูอาหารที่อยู่ในจานตัวเองนะครับลงสู่ discard ลงกองสู่กองทิ้งได้เลยนะครับผมเคลียร์ดาวทั้งหมดที่ได้มารอบเมื่อกี้นะครับคืนลงกลางไปจากนั้นนะครับเราจะแจกเมนูอาหารจากทางบ้านให้อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะเริ่มรอบใหม่นั่นเองนะครับผมลูกเต๋าส่งให้คนถัดไปเล่นกันต่อไปได้เลยนะครับแค่นี้ทุกคนก็พร้อมไปเล่นเกม Match My meal อีกรอบแล้วล่ะครับผมโดยเกมนี้นะครับก็สามารถปรับระดับความยากง่ายนะฮะเรียกว่าตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับถ้ารู้สึกว่าน้องเล่นแล้วรู้สึกเฮ้ย มันง่ายเกินไปอยากได้ความท้าทายมากขึ้นนะครับ สามารถไปอ่านดูความท้าทายเพิ่มเติมในคู่มือได้เลยนะครับ หรืออย่างที่ผมแนะนำง่ายๆอีกแบบหนึ่งละกันนะครับก็คือเราสามารถแจกการ์ดนักเรียนเนี่ยเริ่มต้นให้เลยนะฮะแต่ละคนนี่ให้เริ่มต้นแต่ละคนไป 1 อันได้เลยนะครับผมถ้าเกิดคุณสามารถทำการ์ดนักเรียนเริ่มต้นนี้ได้สำเร็จ น้องให้ดาวเท่าไหร่เขาจะให้ดาวเพิ่มอีก 1 ดาวเลยทีเดียวนะครับผมอย่างเช่นผมได้น้องคุมน้ำหนักคนนี้นะฮะที่ต้องการเหล่าคาร์โบไฮเดรตพวกก๊าซพลังงานทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่เกิน 4 อันเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยน้องจะให้ 1 ดาวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยู่ในมือคุณครับคุณจะได้ทันที 2 ดาวเลยได้เพิ่มเป็น 1 ดาวเป็นพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็เปิดตรงกลางอีก 3 อัน เราจะได้เห็นกันตรงๆไปเลยนะครับว่าใครจะทำได้ไม่ได้ ก็ทำให้เราต้องเลือกเมนูให้ยากและเหมาะสมยิ่งขึ้นนะฮะข้อมูลโภชนาการก็ต้องเลือกแล้วนะฮะต้องเอาใจเด็ก 3 คนนี้ยังไม่พอต้องเอาใจเด็กพิเศษที่อยู่ในมือเราอีกนะฮะโอ้โหใครที่ทำได้จานที่ดีที่สุดนะฮะก็จะได้เป็นผู้ที่รับจานยอดเยี่ยมได้ดาวทองไปนั่นเองนะครับผมทีนี้ก็จะเป็น tip and trick นะครับผมสำหรับที่ผู้ปกครองจะนำเกมนี้ไปใช้กับน้องๆ โดยเกม Match My meal นะครับเป็นเกมที่ให้น้องๆได้เลือกอย่างอิสระอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าไปขัดขวางการตัดสินใจของน้องนะครับ ให้น้องเขาได้เลือกเองก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจนั้นจะไม่ถูกต้องตามหลักโภชนาการเท่าไหร่และนั่นก็เป็นประเด็นทำให้เราได้สามารถเข้าไปชวนคุยกับน้องต่อนะครับว่าอ้าวทำไมหนูถึงเลือกเมนูนี้ล่ะลูก ดังนั้นเราก็จะสามารถถอดบทเรียนต่อได้นะครับ ชวนคุยต่อครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดหนูไปเลือกเมนูนี้นะก็จะถูกต้องตามหลักโภชนาการมากขึ้นได้นั่นเอง นอกจากเกม Match My meal จะทำให้น้องได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการเลือกเมนูแล้วนะครับ ยังเป็นที่เก็บข้อมูลชั้นดีให้กับคุณครูนักโภชนาการ หรือว่าผู้ปกครองที่กำลังกลุ้มใจอยู่ด้วยว่าเราจะหาเมนูอะไรให้น้องๆ หนูๆได้ทานต่อดีนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ CEA นะครับที่ช่วยผลักดันให้เกม Match My meal นะครับเป็นรูปเป็นร่างเป็นกล่องแบบนี้ให้พร้อมเล่นกันแล้ว เย้ ซึ่งเกมนี้นะครับใครที่สนใจอยากเอาไปลองใช้นะครับเพื่อฝึกให้น้องๆหนูๆได้รู้จักข้อมูลโภชนาการก็สามารถนะฮะติดต่อได้นะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ description นะที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ เราก็จะมีเขียนบอกเอาไว้ว่าจะมีการแจกจำหน่ายอย่างไร จะแจกแบบ Print and Play หรือไม่นะครับก็สามารถรับรายละเอียดได้เร็วๆนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมการมนาแก้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับ และถ้าใครสนใจเกม Match My meal ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันไว้ก่อนแล้วกันเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับจากช่องนี้นั่นเองนะสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ